ทำไม่ได้ครับทุกคนผมทำอย่างไงไม่ได้ผมพีเอสมีชื่อที่อยู่บ้านเลขที่บัตรประชาชนผมทุกอย่าง ตาย กูโดน แก้ผ้ามัดขึงอะ
ข้างล่างข้างล่าง pass นะ ข้างล่าง pass อันที่สองคือ
โอเคครับพี่
ไอ ดี นะ
ได้ครับพี่
สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมอัชพงศ์ศรีมาขอนำท่านผู้ชมไปชมการแข่งขันกันที่แอนฟิลด์
ลิเวอร์พูลอ่ะไอที่เจ้าเก่าเจ้าเดิมที่โดนเราตบประจำปะ น่าไม่ใช่
เอ๊ะแต่ เอช แอล เอ็กซ์ อีกแล้วนะ
ใช่ป่าวะ จำไม่ได้อ่ะ
นี่ผมไม่แน่ใจพี่จำไม่ได้เหมือนกัน
ถ้าเขาแพ้กูอีกทีหนึ่งก็คือ
ก็รู้มืออะพี่
ไม่เขาแพ้ทางกู
อันตรายเขาวิ่งทะลุลายเลย
รู้พี่ชาย
ใช่ปะไม่ใช่หรอกมั้งที่ลิเวอร์พูลโนหนึ่งอ่ะ
ถูกจับล้ำหน้า
ไม่แน่ใจพี่
แต่อยากทำลิเวอร์พูลนะผมชอบตอเรสอะดิ
แวร์เนอร์
เดี๋ยวรอตอเรสเอาเอ็มมาก่อนแล้วกันนะผมค่อยซื้อ
โมซาลาห์
ค่อยเล่น
ส่งคืน
ดิโอโกโจตา
เขากำลังมองหากองเชียร์
ทำอะไรอะไอสัตว์ อุ้ยเฮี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 ยอุ้ยอุ้ยดีนะเขาไม่ยิงไอ้เฮียถ้ายิงนี่เฮียเลย
ไม่เชิญ
โอ้ย
เขาดักบอลได้ทำให้
ไปยิงไม่เข้าไปแล้วนะ
คู่แข่ง
เหลือ
มี
เสีย
อะไรอ่ะ
สิทธิ์อยู่อะ
การครองบอล
ร้อยได้กระชากลากไปแล้วจากครึ่งสนามโอ้ยอะ
โอ้เฮียพอดีเวอร์เนอร์แม่งกูกะกะจังหวะพอดีไง
เมื่อล้ำหน้าอย่างนี้ก็ทำให้
มันยึกยักพอดีพี่เมื่อกี้
การขึ้นเกมเสียไปหมด
ใช่นูเยสบวกเก้าวะคนเนี้ย
อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์
กำลังเด้งอยู่พี่ตอนนี้
ดิโอโกโจตา
เขากำลังมองหากองเชียร์
มาโคลอยย้ายทีมสักทีดิสัตว์ กูจะได้ไปเล่นตัวอื่นหน่อยเล่นทีมอื่นหน่อยไปลิเวอร์พูลก็ได้ไอ้เหี้ย
รอยส์
พี่จะไปทำฟูลลิเวอร์พูลเหรอพี่
เออ
เบรเม่
กูชอบร้อยไงสัตว์
มันน่าจะเลิกใกล้เลิกแล้วพี่ไม่น่าย้ายไปไหนพี่
ไม่ก็ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่เอา
โกโจตา
stat ไงเดี๋ยวกูสั่งมันก็ได้ไอ้เหี้ย
งั้นเจอกันนะพี่เอานาเซอร์ซาอุวิเขาก็
มาเน่
เสียบอลในกรอบเขตโทษ
เลย
มึงเล่นใจเย็นเกินไอ้เหี้ยเนี้ย ไม่เลี้ยงเข้าประตูกูไปเลยไปเลยล่ะ
โกเรสกา
อ๋อนี่พี่เจอคนในแชทนี่ไงพี่สิทธิโชคเนี่ยอยู่ในแชทพี่อยู่
ใช่เหรอ
ใช่พี่เขากดดักพี่ครับพี่ชาย
แพ้กูได้ไหมกูจะเอาที่หนึ่ง
ได้ปะขอได้ปะ
เทเลอร์
ขอได้ปะพูดกันตรงๆอะไรแบบนี้นะ
ดิโอโกโจตา
คืนบอลให้กับเพื่อน
มึงถ้ามันชนะกูมึงเตรียมตัวแบนมันดิ
ได้ครับพี่ชายผมพร้อมแล้วครับ
แบบ
รอยส์
สกัดได้แบบแม่นยำ อาจเป็นการแจกใบ
เล็งแม่งเลย
เล็งแล้วพี่
ไอ้เหี้ยนี้เล่นแรงเกินไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนี้น่าน่าโดนเอามาแฉนะไอ้เหี้ยเนี่ย
เบามือหน่อยปะเบามือหน่อยได้ปะ
อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์
เล่นแรงเกินไอ้เหี้ยเล่นแบบวิ่งกระแทกเลยอ่ะมึงดูดิ
เออ น้ำใจนักกีฬามีบ้างปะวะ
เบรเม่
ไม่มีหรอกไอ้เหี้ยดูดิ
ไอ้เหี้ยหวังจะเอาชนะจะมาต่อยเตะต่อยเขาอย่างเดียวเลย
รอยส์ โกเรสกา
จะตบแอคไงไม่ได้นะ
อะไรไอ้หนู โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูดิดูดิ
จังหวะ
ไอ้เฮียดูดิ
ดูดิ
ได้ดีมาก
มึงเอาเฮียมึงขู่เขาเลยเมื่อกี้ไอ้สัตว์
ดิโอโกโจต้า
เห็นมึงอ่ะเมื่อกี้มองหน้าเลยเฮียจะเตะบอลหรือจะต่อยกันวะไอ้สัตว์เอาดีๆไอ้เฮียเทสมึงอ่ะไอ้สัตว์กลัวต่อยกูป่ะเทสมึง
กวนสมาธิมันกวนสมาธิมันกวนสมาธิ
ต่อบอลได้ดี
อ่ะไอ้เฮียเมื่อกี้อ่ะ
เหลืองออกเลยมึงกวนสมาธิมัน
<laughs> สวยได้ไม่ได้
บัวเต้ง มัทเทอุส
เขาพลาดแล้วเลยขึ้นเกมลุกไม่ได้เสียการครองบอล
โอ้โหมึงดูดิไอ้เฮียน้ำใจนักกีฬาไอ้สัตว์ แบ่งกันไม่เล่นไม่ได้ไงบอลอ่ะฮะ
ลูกนี้ได้ยิง บล็อกได้สุดยอด
จะเอาไปเล่นคนเดียวอย่างเดียวเลยหรือไง
เป็นเทคนิคยอดเยี่ยมของผู้รักษาประตู
มึงไม่รับอ่ะหน่อยเอ้ยไอ้เหี้ย
เขากำลังทุ่ม โรเบอร์สัน
โทนี่โครส
เออปล่อยไปน้องเออดีน้องเยอะสวยไม่ต้องวิ่งตาม
รอยส์
ดีดีอย่างนั้นอะดีไอ้เฮียนี่เล่นแรงเกินไอ้สัตว์สะกิดหลังอย่างเดียวเลยเล่นแรงเกินนี้ไม่เล่นด้วยนะไม่มีใครเล่นด้วยนะ
มาเน่
แกงเตะทิ้งดิเออสวยอย่างนั้นละดี
โอ้ยเหี้ย
ยิงได้เฉียบขาดรอดแล้ว
เม้มหมอมึงเม้มหมอตอนนี้มึงเม้มหมอเม้มปากใหญ่เลยเหรอตอนเนี้ยหืม
ลูก
มึงดู
เม้มหมอน้อง
นี้เขากับเกมได้
ดิไอ้เหี้ยเวอร์เนอร์กูล้มอ่ะไอ้สัตว์
โอ้โหแม่งจะเสียบอย่างเดียวเลยมวยปั้มไหม
คุณฟานไดแย่งลูกกลับมาได้ครับ
ซื้อมวยปั้มมาเล่นกันไหมอันเนี้ยไม่ต้องเล่นแล้วฟีฟ่าไหมอันเนี้ย
มาเน่
เฮียเม้มปากใหญ่แหมกัดปากนี่ยิ้มนี่ยิ้มเม้มปากอยู่ตอนเนี้ยอืม
โทนี่โครส
อืมนี่เม้มปากใหญ่นี
รอยส์
่ อยากโดนแบนเปล่าแค่นั้นอ่ะ
ลูกนี้
กูบ้าอำนาจด้วยมาเด
บล็อกได้ดี
ไม่ล้ำหรอกูคิดว่าล้ำนะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนี้ดูบ่อยจริงนะไอ้สัตว์ดูกูบ่อยจริงนะ
เฮนเดอร์สัน
รู้ไปหมดอะทำทรงรู้เยอะไปหมด
เพิ่มเวลาเหลืออีกสองนาที
รู้ว่าเขาจะจ่ายตัวนั้นตัวนี้ดูตลอดไปหมดอะ
บัวเต็ง รอยส์
พักครึ่งแรก
ไอ้เฮียเล่นซะเจ็บเหลืองทั้งครึ่งทีมเลยมันโกงเกินไอ้เล่นบอลหรือเล่นอะไรอะเออยืนนิ่งๆไว้น้องอยู่นิ่งไว้อย่าขยับ
ท่านผู้ชมครับเราไปชมเกมการแข่งขันกันที่แอนฟิลด์
อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์
รู้ด้วยมึงเห็นปะ
รู้พี่มันดูเยอะมันรู้ว่าพี่จะเอาเวนเนอร์แหวกไงพี่มันมาดักก่อนเลยไอ้เนี่ย ยังรู้เยอะพี่
ดิโอโกโจตา
ที่กลางสนามพวกเขาสกัดกั้นได้ดี
ผู้เฒ่ากูมาแล้วดิผู้เฒ่า
มาดิเจอตาแก่กูดิไอสัตว์
ได้โอกาสแล้ว
โอ้ยเฮีย
โอ้โหเฮีย
แล้ว
ยิงเตะขาตัวเอง
เอ้ย
แล้ว
โดนขาตัวเองไอ้สัตว์
สองตัวก็เก็บได้
ไม่ถามกันคำเดียวคือ
โอ้โหไอ้เฮีย
ยังอยากพิมพ์คุยเล่นกันอยู่ไหมแค่นั้นเองอ่ะ
โมซาลาห์
ไอสิทธิโชค
เดี๋ยวก็โจต้า
ฮะสิทธิโชคน้อง
โอกาสมาถึงแล้ว
น้องยังอยากพิมพ์คุยเล่นกันอยู่ไหมน้องพี่ถามน้องตรงเนี้ย
ซาดิโอมาเน่ทำได้อย่างเฉียบขาดนะครับ
คือน้องไม่อยากพิมพ์แล้วใช่ไหมล่ะ
สัตว์ เปรียบเทียบกันดิ
ลูกพลาดจาก
โอเคได้
เฮีย
นี้ไม่มีพลาดอยู่แล้วครับ
ด้วยความนิ่งล้วนๆเลยนะครับ
โอ้ยปวดแสบ
มึงเม้มละมึงโดน
ถือว่าสมราคา
ตา
โดนพี่กูเม้มไล่สัตว์
จริงๆ
นั่นเป็นประตูแรกของเกมที่เกิดขึ้นในครึ่งหลัง
สัตว์
เลี้ยงได้ยอดเยี่ยมมาก
เจอราร์ด
นั่นก็เหมือนกับการป้องกันมากกว่า
เจอราร์ด ดิโอโกโจตา
เป็นการจ่ายบอลที่เป็นลูกยิงบอลตรงตัวผู้รักษาประตู โอ้โหดูทีมเวิร์คของทั้งคู่
แรเนอร์ รอยส์
เขาดักบอลได้ทำให้คู่แข่งเสียการครองบอล
ดิโอโกโจตา มาเน่
เป็นการเล่นที่เหนือชั้นกับเพื่อนร่วมทีม
โฟลเลอร์
เสียการครอบครองบอล
เฮนเดอร์สัน ดิโอโกโจตา โกเรสกา
เขาพลาดแล้วเลยขึ้นเกมรุกไม่ได้เสียการครองบอล
รอยส์ โมซาลา มัตเทอุส
อืมน้ำไอ้เหี้ย
หยุดเกมเมื่อธงผู้ช่วยขึ้นว่าล้ำหน้า
สัตว์
แม่งเม้มแม่งเม้ม
ไหนขอลองกับไอ้เหี้ยนี้ดิ ไอ้เป๊ปดูดิโกเมสมันมีปีที่อะไรดีกว่านี้ป่าวะโกเมสอะมีวะ
ได้พี่
ดาวกลิช
ได้โอกาส
อุ้ยเหี้ยโอ้ยเกือบไอ้สัตว์
เอียนรัช กระโดดสะบัดหลุดกรอบออกไป
ขึ้นโหม่งได้แข็งแกร่งแล้วนะครับแต่กะจังหวะสะบัดศีรษะผิดไปหน่อย ฟิลิปลาว แรเนอร์
เล่นได้ดี
โอ้โหไอ้สัตว์
เข้าบอลแน่นเพื่อทำลายจังหวะนี้
เอียนรัช ดาวกลิช
เป็นการเลี้ยงผ่านโอ้โหยิงลูกนี้
โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ
ทำประตู้ได้
ย ข่วย
โอ้โหเล่นได้ดีมากเป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
สัตว์
ลูกนี้ผู้รักษาประตูต้องโวยกองหลังเลยแหละครับปล่อย
มัน
ไอ้
ให้หลุดมา
ขำพี่
เหี้ย
ยิงแบบนี้ได้ยังไง
มันขำพี่มันหัวเราะใส่พี่พี่ไอ้สิทธิโชคอะพี่
ออกนำสองศูนย์ ผ่านกองหลังหนึ่งคน
โกเรสกา
จาน
ดาวกลิช
อีกสามนาทีสุดท้ายของเกม
เชี่ยกองหลังกูมันวิ่งไม่ไปอ่ะไอสัตว์ ถอนคืนหน่อยดิ สัตว์
โกเรสกา
เวลาที่ทดเข้ามาเหลือแค่สองนาทีเท่านั้น
ดาวกลิช
ทำไมบอลมันอยู่ที่ตีนมันตลอดเลยวะไม่เข้าใจ
ฟิลิปลามแย่งลูกกลับมาได้ครับ
อุ้ยแต่ไอ้แกดแกดมูลเลอร์นี่โหดอยู่นะ ได้อยู่นะแกดมูลเลอร์อ่ะ สัตว์ดาวชมพูเลยเย็ดแม่ ยิงสองเท้าด้วยแกดมูลเลอร์ถ้าบวกห้า
ผมพร้อมแล้วพี่ชาย <laughs> เอ้ยดาบนี่มันไม่เคยแบนใครซะด้วยสิ กดตรงไหนนะ
เราล่วงจากดาวดำเลยสัตว์
<laughs>
แพ้แค่เกมเดียวล่วงดาวดำชนะสองเกมยังอยู่ดาวดำแบบมึงว่าไงอ่ะไอ้เหี้ย
เนี่ยแม่งเป็นแผนของมันคือมันตบพี่ให้เหลือเหลือดาวชมพูไงพี่พี่จะได้กดเล่นต่อมันจะได้นั่งดูพี่ต่อยาวๆไงพี่
อ๋อ แต่ดาวชมพูดาวดำผมว่ามันขึ้นง่ายอะ วันไหนที่เราเล่นดีก็เล่นดีไปทุกทั้งวันเลยนะบอกให้
ใช่พี่
วันไหนเราเล่นเฮี้ยก็จะเล่นเฮี้ยไปตลอดอะ
โวลเลอร์ลุงกำเอามึงโดเจอไหมไอ้เหี้ยแต่ไม่ต้องเจอหรอกไม่ต้องถึงมือหรอกไปกดไปขึ้นแรงดาวดำมากดดักให้ได้น้อง
เออแต่วอลเลอร์ไอวอลเลอร์ได้เฮี้ยจริงนะมันมันแบบมันเอาตัวรอดไม่ค่อยได้เว้ยมันไม่ค่อยแบบทักษะ
คือถ้ามันจะเลี้ยงผ่านไม่ค่อยผ่านใช่ไหมพี่
มันมัน มันมันไม่คล่องตัวมั้ง
มันต้องรับยิงอ่ะ อืม ผมว่า
ว่ามันไม่คล่องตัวเว้ย
โคเซ่ต้องกลับมาประจำตำแหน่งแล้วนะพี่
เออ
โปรเมสยี่สิบสอง เอช อาร์ น่าจะเก่งนะพี่
โกเมสพี่มีแล้วโกเมสอ่ะ
เกมเริ่ม
อ๋อ
แต่อยากได้โคเซ่ที่มันดีกว่านี้ไม่ใช่แบบโคเซ่ที่มันแบบว่าซื้อตามตลาด
อ๋อโคเซ่
โทนี่โครส
ฟรีทั่วไปอ่ะ
ใช่ไหมพี่
แต่ตัวนี้มันยัง
โคเลอร์
มันไอโฟเลอร์มันไม่มีในตลาดไงที่ว่ามันเลือกมันเล่นอ่ะกูไม่ชอบตัวที่แบบว่า
อืมอืมอืม
ไอ้นี่มากกว่า ไอ้เหี้ยบัวเต็งยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ผู้ตัดสินให้ฟรีคิกในตำแหน่งที่อันตราย
อันตรายจริงตำแหน่งนี้
เดี๋ยวรอจบกิจกรรมพี่พี่เปิดเอาโคเซ่ซีซีพี่ ป้าพลังเลยพี่อันนั้นอ่ะ
ซีซีเหรอ
<laughs> ใช่โคเซ่ซีซีพี่
ผู้รักษาประตูอ่านทางได้ดี
เก่งปีศาจเลยอะ
โฟลเลอร์
บล็อกได้สุดยอดมันอันตรายดูว่าใครจะได้ครองบอลก่อน
เปโดร ฟานันโฮล
ยัดเข้าไปได้เลย เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
อะไรอ่ะ ล้ำไอสัตว์
ดูแล้วใกล้เคียงมากๆผู้ช่วยแม่น
บัวเต็งนี่คือมึงเริ่มไม่ไหวแล้วนะน้องพี่บอกให้
ปิดทรงขึ้น
มันใกล้จะโดนปลดประจำการจริงๆแล้วนะ
มาเทอุส รอยส์
โอกาสได้บอลในกรอบ
คือฟีฟ่านี่มันมีมี nerf มี
คว้าไว้ได้
buff ด้วยเหรอทุกคนแชท มีไหมเพจ
ไม่รู้อ่ะแต่โคเซ่เฮียมัน skill ไม่มีเฮียมึงไปทำให้โคเซ่มันเก่งหน่อยได้ป่าวะฟีฟ่า
อ๋อมีเหรอมี nerf มี buff ด้วยเหรอถ้าเก่งเกินอะไรเงี้ยนะไอ้เหี้ย
ผ่านตัวประกบไปแล้ว ยิงได้เฉียบขาดเขายิงพลาดไปแล้ว
nerf nerf ยัน เอ ไอ เลยเหรอ
เบรเม่
โอ้โห
โทนี่โครส
ทีนี้เล่นได้อย่างเข้าขาดูเคลื่อนที่แล้วก็พาบอลผ่านไปได้
กุลิต
คืนบอลให้กับเพื่อน
นึกว่า nerf stat อะไรเงี้ย
มาเทอุส
ลูดิเกอร์แย่งลูกกลับมาได้ครับ
น้อย
วิลเลียน
บอลส่งกลับไปที่วิลเลียน นั่นก็เหมือนกับการป้องกันมากกว่า
โกเรสกา
เป็นวิธีที่แย่งบอลกลับมา
เชฟเชนโก บัวเต็ง โกเรสกา โฟลเลอร์
เล่นบอลอย่างชาญฉลาด นี่คือโอกาสหากพวกเขาได้ครองบอลก่อน
โอ้โห มึงวิ่งมาต้องนานนะไอ้เหี้ย
โอกาสมาถึงแล้วพยายามยกขึ้นมาแต่ไม่ถึง
มันลง
บอลตรงตัวผู้รักษาประตู
โอ้ อุตส่าห์แบบตั้งใจปั้นมึงเลยเมื่อกี้เนี่ยเล่นนงเล่นท่าไอ้เหี้ย
มา มานั่งสำรอง
ได้โอกาส โหทักษะนี้ยกบอลได้ถูกจังหวะจริงๆ คู่แข่งพยายามแย่งบอลแต่ก็ทำไม่ได้ เข้าบอลแน่นเพื่อทำลายจังหวะนี้
ไป ลูดิเกอร์เหรอไอสัตว์มาดิ ไปเนี่ยมึงเน้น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 เนี่ย
เปิดเข้าไปลุ้นแล้วครับ
เน้นเน้นเนี่ยไอ้เหี้ย
ผู้รักษาประตูปัดทิ้งออกไปได้
คุย กูต้องมาทะเลาะกับมึงทุกวันเนี่ยมันใช่ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
ประตูขึ้นนำ
User in your channel timed out.
หนึ่งศูนย์
คุยมันไม่ใช่เรื่องนะไอ้เหี้ยที่กูต้องมาทะเลาะกับมึงทุกวันเนี่ย ไอ้สัตว์
User entered your channel.
ไอ้เหี้ย กดผิด อ้าวไอ้สัตว์ เออมึงเองมึงอะจริงมึงมึงเออกูเองไอ้เหี้ยกูเอง มึงมาเปิด stream กูดูใช่ไหมมึงพอสเมื่อกี้เนี่ยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยกูดังจังเนาะไอ้เหี้ยไม่กูไม่กูไม่ต้องดังก็ได้มั้งถ้าพวกมึงจะรู้จักแล้วมาเปิด
โมลี่
stream กูเลย
อัดเลย เลย
วิลเลียน
พอมึงพอมึงรู้ว่าเป็นกูมึงจะเล่นดีขึ้นอีกเท่าตัวเว้ยมึงไอ้เหี้ย
เอาพี่ออกกล้องอ่ะพี่ชาย
ไอ้สัตว์ มึงไม่ต้องรู้จักกูก็ได้นะไอ้เหี้ยนะมึงดูกูแล้วมึงจะเก่งขึ้นอ่ะ
เราต้องตั้งใจนิดนึง
บัวเต็ง แรเนอร์
จบครึ่งแรกหนึ่ง กรรมการให้สัญญาณเริ่มครึ่งหลัง
แต่สูตรนี้กูไม่เคยโดนใคร ไอ้นี่ว่ะเป๊ป สูตรเนี้ย
ไม่เคยมีใครหยุดได้พี่ไม่มี
ได้โอกาสแล้ว
แต่มันไม่เคยที่จะยิงให้กูเข้าเลยไอ้เหี้ย
เหี้ยเอ้ยเหี้ย
กุลิต
เออร์เซ่
โฟเลอร์
เป็นการเล่นที่ดีมาก
วิลเลียน
คุณต้องชมในความพยายามของเขาแต่มันก็ไม่ได้ผลนะ ถึงจะมีโอกาสในส่วนนี้ของสนามแล้ว
กุลิต รอยส์
จ่ายบอลขึ้นหน้า เป็นลูกยิงที่คมกริบทำประตูได้ เป็นสองประตูที่ทำได้ดีมากๆ
อืม แหม่เนาะ
ออกนำสองศูนย์
ก็ยังทำได้
ใช่ก็อีกก็อืม ไว้ก่อนแล้วกันมานั่งสำรองไว้ก่อนแล้วกัน
ส่งไปมา
กุลิต ฟานันโฮล
มีโอกาสเปิดบอล
โฟลเลอร์
เอ้ยสวยอ่ะฮะ
เขากำลังทุ่ม
หืม เกิดเซ่กูไอสัตว์
ฟานันโฮ
ฮีโร่นะไอ้เหี้ย
เปโดร
มึงไปดูโกเซ่ดิไอ้เป๊ปว่ามีปีไหนดีๆบ้างวะ
เล่นบอลอย่างชาญฉลาด
ได้พี่
เป็นการเล่นที่
เพราะว่ามันต้องเล่นคู่กับมาโคร้อยอะมันถึงจะได้
ดีมาก
stat เพิ่มของมันอะ
เขาแย่งบอลได้สกัดได้เยี่ยม
แต่มันไวอยู่นะมึงดูมันวิ่งดิ
ไหวพี่จีจีจัดอะ
ฟานันโฮ บัวเต็ง โฟลเลอร์ เปโดร
คือปกติอะผมมันจะมีท่าหนึ่งไว้ที่ปล่อยบอลปล่อยบอลลอดผ่านไปอะ
เอสเซีย เชฟเชนโก
ผมจำไม่ได้ว่ามันกดตัวอะไรแต่ในฟีฟ่าผมกดได้ตลอดเลยนะมันคือกดไอ้นี่ค้างอะเพื่อให้บอลปล่อยไหลอะ
พาบอลบุกขึ้นหน้า
เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
โกเรสกา โฟลเลอร์
อ๋อต้องปล่อยจอยต้องปล่อยไอ้นี่นี่หว่ารู้แล้วรู้แล้ว
ฟิลิปลาม
แล้วถ้าทำอย่างนี้ได้ปะ นึงนะ
มัตเทอุส
โอเค นึงขอลองก่อน
วิลเลียน รอยส์ เอสเซีย
ลูกนี้งานง่ายสำหรับผู้รักษาประตู
ฟิลิปลาม โกเรสกา
คืนบอลให้กับเพื่อน
โฟลเลอร์ รอยส์
คว้าไว้ได้ ผ่านไปแล้ว แปดสิบสี่ นาทีเหลืออีกแค่ หก นาทีเท่านั้น
กุลิต บัวเต็ง
เขาเป็นที่รู้จักใน ฐานะผู้เล่นที่จ่ายบอลยอดเยี่ยมเกมนี้เข้าทางเขาเลย
โฟลเลอร์
ได้โอกาสจากการจ่ายบอลปัดทิ้งกรอบออกไปได้
โอ้วิ่งแซงขึ้นมาได้อะ
อื้อหือเวอร์เนอร์
พุ่งเข้ากรอบ
เก่งวีนี่เก่งกันตาย
มันเก่งเว้ยมีคนบอกมันกากมันมีปีไหนที่มันดีกว่านี้ไหมไม่ใช่ปีเนี้ยมีปีนี้
มาดูกันว่าผู้รักษาประตูจะเห็นฟอร์มเยี่ยมออกมาได้หรือไม่
ไม่มีแล้วนะพี่
ปีเดียววะ
ไม่มีแล้วพี่เวอร์เนอร์
นี่ถือเป็นประตูตอกย้ำเลยนะครับกับการการันตีผู้ชนะในเกมนี้
ทีมหนึ่งสีหน้าสดใสส่วนอีกทีมสีหน้าไม่ค่อยดีนะครับ ทดเวลาเหลืออีกแค่สองนาที
รูดิเกอร์
ถ้าผมกด แอล หนึ่ง ค้างเหมือนกันครับปกติอ่ะมันมันเวลาปลดเลื่อนซ้ายกดไอเนี้ย looking looking อ่ะมันก็จะปล่อยผ่านไปนะแต่อันนี้มันเหมือนมันจับบอลได้เองอ่ะ มันจะวิ่งไปเลยอ่ะ